ผมไปเจอในเอาอีกแล้วเจอใน Pantip ผมเคยบอกแล้วว่าไอ้ Pantip วันนี้ผมเพิ่งดุลูกค้าไปคนหนึ่ง พี่ขอร้องกับ Pantip พี่อย่าไปอ่านแม่งมั่ว คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูก มีคนเข้าไปตอบแบบถูกหลักการถูกถูกต้องอ่ะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยรู้เรื่องแต่เข้าไปเขียนลูกค้าผมอะคุยกับผมสดิบสดีเข้าใจผมเสร็จเรียบแล้วเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเสร็จเรียบร้อยสักพักหายไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์โทรมาคุณอูมีคนเขาบอกมาแบบนี้ผมไปถามพี่ไอคนที่พี่ไปคุยกับมันเนี่ยที่เขาบอกพี่มาแบบเนี้ยเขาทำอาชีพอะไรอ๋อเขาก็ค้าขายธรรมดาแล้วเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไงผมก็ไม่รู้อ่ะแล้วพี่คิดว่าผมกับเขาอ่ะใครมีความรู้เรื่องนี้มากกว่ากันคุณอูสิเอออ่ะแล้วพี่ไปเชื่อเขาทำไมอ่ะเขาเคยทำเหรอแล้วผมถามว่าเขาเคยไปขึ้นศาลเปล่านะเพราะฉะนั้นเออเชื่อผมเถอะครับนะผมพูดตามความเป็นจริง คุณกฤตทัศน์นะเอาว่าที่ภูเก็ตกับสมุยคุณอูคิดว่าน่าลงทุนซื้อบ้านหรือคอนโดแล้วปล่อยให้ฝรั่งเช่าดีดีฮะแต่ต้องถามว่า เออ ถ้าจะทั้งสมุยทั้งภูเก็ตเนี่ยผมก็ผมก็มีความผูกพันทั้งคู่นะเมื่อสักหลายสิบปีที่แล้วนะผมไปสมุยมากกว่าภูเก็ตเพราะว่าสมุยตอนนั้นบูมมากเพราะภูเก็ตมันสึนามิแล้วภูเก็ตมันก็ซบไปอยู่ช่วงนึงแล้วก็สมุยก็บูมมากผมก็ไปทำงานที่สมุยหลายๆโปรเจกต์ที่สมุยผมก็ทำอยู่หลายเคสเลยสมุยพะงันเนี่ยโอ้โหไปกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับบินไปลงสมุยนะครับนั่งเรือเขาเรียกลมพญานะไปพะงันไป full moon party เนี่ยคือไปบ่อยมากแต่ไม่เคยไป full moon party เวลาจะไป full moon party เนี่ยน้องที่รู้จักกันก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทบอกพี่ไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปเชื่อผมพี่ไปตอนตีสาม <laughs> บอกทำไมอ่ะเออนะพี่ไปตอนตีสามอ่ะแล้วพี่ก็ไปดึงใครมาเลยก็ได้มันไม่รู้เรื่องกันตอนนั้นนะ <laughs> จะดีเหรอวะ ไอ้มันจะโดนคดีอะไรเปล่าเนี่ยบอกไม่โดนหรอกพี่ไปตอนตีสามมันไม่มีใครรู้เรื่องแล้วมันมึนๆมันเมาเลยหมดแล้วก็คือมันปาร์ตี้กันแบบสนุกสนานมากนะในคืนวัน full moon party ของที่นั่นคือที่สมุยเนี่ยคือทุกอย่างมันค่อนข้างผมว่าภูเก็ตก็แพงสมุยก็แพงนะภูเก็ตสมุยนี่ก็แพงพอๆภูเก็ตนะ แต่สมุยเนี่ยมันทางมันโหดกว่าทางมันโหดกว่าเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยมันช้ากว่านะครับแต่ภูเก็ตเนี่ยทางค่อนข้างดีกว่า แต่ถามว่าน่าลงทุนไหมเอ่อผมว่าถ้าเป็นคอนโดแบบไม่เจ๋งจริงๆไม่น่าลงทุนนะครับคือถ้าถ้าคุณถ้าเกิดคุณมีเงินมีเงินแบบรวยไปเลยนะแล้วคุณซื้อพูลวิลล่าเจ๋งๆแล้วปล่อยเช่าอันนี้คุ้มผมบอกเลยว่าคุ้ม return เนี่ยนี่ return น่าจะมีประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะเออ แต่ถ้าคอนโดอ่ะผมว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะจากประสบการณ์ที่ผมลงไปบ่อยๆนะไปภูเก็ตไปเจอรู้จักคนเยอะแยะผมรู้จักคนเยอะเลยอะที่ภูเก็ตอะผู้ผู้ประกอบการนั้นเลยผมว่าคอนโดถ้ามันไม่ high-end จริงๆไม่ไม่ไม่ work ไม่ work คุณมีมีคนว่าเจ้าหนี้สามารถสืบทรัพย์ลูกหนี้ได้ย้อนหลังสองปีแล้วสามารถอายัดได้จริงไม่จริงหรอกผมไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเห็นเอาง่ายๆเลยนะครับพี่บีบีเนี่ยเป็นหนี้ธนาคารรู้เต็มไปหมดเลย เป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้ธนาคาร นะแล้ว คนจะเป็นหนี้เสียจนถึงขั้นโดนฟ้องสองปีอ่ะบางทีก่อนสองปียังไม่รู้ตัวเลยนะ แล้วสมมุติว่าพี่บีบีตอนนั้น เอ่อ ไปขายบ้านหรือไปขายที่ดินอะไรก่อน นึกภาพออกไหม ก่อนที่โดนฟ้องสอง อีกสองปีในอนาคตอ่ะ มันจะเอาอะไรมาตัดสิน จะบ้าหรือเปล่า ไม่มีหรอก คือถ้าเกิดเอาทรัพย์ออกก่อนเนี่ย ผมบอกเลยว่าออกก่อนโดนโนติสอ่ะ คือการบอกเลิกสัญญาเนี่ย ยังไงก็ไม่ผิด ยกเว้นแต่ว่าคุณเป็นหนี้เสียแล้ว แล้วคุณเอาออกด้วยการแบบโอนให้ลูก โอนให้เมีย เมียโอนให้ผัวเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยอาจจะเข้าข่ายเจตนา เพราะมันดูออกว่าตอนที่คุณโอนคุณเป็นหนี้เสียแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นการซื้อขายออกไปยังไงก็ไม่ผิด เพราะอะไรไหมครับ มันเป็นธรรมชาติ สมมติพี่บีบีเนี่ยทำธุรกิจ ทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย แล้วพี่บีบีก็มีหนี้เต็มไปหมดเลยนะ มีหนี้เต็มไปหมดเลย พอพี่บีบีเริ่มจ่ายหนี้แต่ละแบงค์ไม่ตรงแล้ว เริ่มรู้ตัวแล้วว่าจ่ายหนี้แต่ละแบงค์ไม่ตรงแล้วนะ แต่แบงค์แต่ละแบงค์เนี่ยเขายังไม่มีโนติส คือจดหมายบอกเลิกสัญญามาหาเรา ไม่หา ยังไม่ส่งมาหาพี่ พี่บีบีเนี่ย แล้วในความเป็นจริงเนี่ย เราทำธุรกิจเนี่ย เรารู้ว่าธุรกิจเราแย่ เริ่มหมุนเงินไม่ทัน แล้วสมมติพี่บีบีมีคอนโดอยู่ทองหล่อเงี้ย แล้วไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยู่แล้วอ่ะ นะ ก็เลยประกาศขายคอนโด เพราะเริ่มรู้ว่าตัวเองไม่ไหว แล้วบังเอิญเนี่ยไอ้คอนโดเนี่ยแม่งสึกมีคนมาซื้ออ่ะ แล้วพี่บีบีขายคอนโดนี้ไปอ่ะ เพื่อที่จะเอาเงินมาทำธุรกิจ เอาเงินมาจ่ายเงินเดือนลูกน้อง เอาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ มันผิดตรงไหนครับ ผมถามดิ อย่างนี้ถ้าพี่บีบีมีทรัพย์สินอะไรก็ตามเนี่ย แล้วรู้ว่าอนาคตข้างหน้ากูจะจ่ายแบงค์ไม่ได้ กูขาย กูก็ขายไม่ได้เว้ย มีคนจะมาขอซื้อกู กูก็ขายไม่ได้เว้ย กูจะขายเพื่อเอาเงินมาให้ลูกกินข้าว เอาเงินไปจ่ายเงินเดือนลูกน้อง จ่ายไม่ได้ติดเงินเดือนลูกน้องมาสามเดือนแล้ว ไม่โดน ขายไม่ได้เว้ย เดี๋ยวผิดกฎหมายเว้ย โอนก่อนสองปี คือปรากฏว่าแม่งแค่หนี้บัตรเครดิตไม่กี่หมื่นน่ะ มันสามารถทำให้คุณยับยั้งการขายทรัพย์อสังหาริมทรัพย์คุณเป็นล้านๆได้เลยเหรอ เพราะคุณกลัวไอ้สิ่งที่คุณเขียนมาเนี่ย <laughs> มันจะเป็นไปได้ไงพี่ เอาตามหลักความเป็นจริง สมมุติเราขายก่อนโดนโนติส เอาเขาฟ้องศาลขึ้นมา คุณบีบี คุณขายทรัพย์ก่อนโดนโนติส คุณโดนข้อหาฉ้อโกงเจ้าหนี้ ถ้าเป็นผมคุณ ผมก็ถามศาล ท่านครับ ผมธุรกิจผมมันไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมไม่ได้จ่ายเงินเดือนลูกน้องไปสามสี่เดือน ผมไม่ได้จ่ายหนี้ซัพพลายเออร์ ผมติดหนี้เขา ผมเอาของเขามาขาย ผมไม่มีเงินไปจ่ายเขา ผมมีทรัพย์สินผมก็ต้องขายใช้หนี้เขาอ่ะ แล้วผมขายก่อนที่ผมจะโดนโนติส ผิดตรงไหนอ่ะ ผิดตรงไหนผมถามดิ บ้าหรือเปล่า <laughs> ไม่ผิด ไม่ผิดหรอกครับ จะไปผิดเรื่องอะไรล่ะครับ ผมใส่อารมณ์ทุกทีเวลามีคนถามเรื่องแบบนี้ เพราะว่ามันคิดหลักความจริงนี่พี่ คิดหลักความจริงนะครับ พี่บีบีบอกกูถามมึงดีๆมึงขึ้นเสียงกูไหม <laughs> นะครับ อย่าไปบ้าบอคอแตกไอ้พวกทนาย ติ๊กต็อก เลย เชื่อผม เวลาขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ได้ความรู้จากคุณอู่เพิ่มแล้ว เรื่องสืบทรัพย์ลูกหนี้ เอาจริงป่ะล่ะ ใช่ไหม เอาอย่างพี่รันเนี่ยทำเต็นท์รถอะ ทำเต็นท์รถเงี้ย แล้วแม่งขาย <laughs> โทษนะ ขาย ขายรถไม่ได้เลย ห้าหก เดือน ไม่ได้จ่ายบัตร ไม่ได้จ่าย ไม่ได้ทำ ไม่ได้ คือไม่ได้จ่ายหนี้ ไม่ได้อะไร ค้างค่า ค่าเช่าเต็นท์เขาอยู่อย่างเงี้ย แล้วเกิดพี่รันมีที่ดินอยู่จังหวัดอะไรไม่รู้อะ สักแปลงหนึ่งเงี้ย แล้วบังเอิญประกาศขายแล้วมีคนมาซื้ออะ เราจะขายไม่ได้เหรอวะ แล้วก็ขาย ก็ขายก็เอามาจ่ายเงินค่าเช่าเต็นท์นะ ไปจ่ายเงินเดือนลูกน้อง ไปจ่ายตังค่าอู่ซ่อมรถที่เอารถไปให้มันเก็บงาน ไม่มีตังค์จ่ายมัน มันผิดตรงไหนวะ ผมไม่เข้าใจ เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเกิดเขามีโนติสมาแล้ว มี มีเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ใด เจ้าหนี้หนึ่งมาแล้ว มีโนติสมาแล้ว แล้วคุณขายนั้นนะคุณผิด แต่ถ้าคุณขายก่อนยังไม่ผิด แล้วยิ่งบอกว่าย้อนหลังไปสองปีมันจะบ้าแล้ว <laughs> ย้อนหลังไปสองปี ณ ตอนนั้นบางทีคนบางคนเขายังเป็น เขายังเป็นปกติกันอยู่เลย เขาจะย้อนหลังไปสองปีเลยเหรอ โอ้โห ขนาดนั้นเลยครับ คุณบอกขายรถไม่ได้เจ็ดเข้าแปดเดือนแล้วค่ะ เหนื่อยยาก ไฟแนนซ์ตามแต่หนี้ไม่ปล่อยสินเชื่อเลย อ๋อ ตามแต่หนี้ไม่ปล่อยสินเชื่อเลยครับ สู้ๆ สู้ๆ บีขอบคุณครับ คือขายก่อนโดนบอกเลิกสัญญาไม่ผิดแน่นอน ไม่ผิด ยังไงก็ไม่ผิด ผมขายทรัพย์ตอนที่ผมเริ่มจ่ายหนี้ไม่ไหว ตอนนี้ ตอนนั้นผมจ่ายหนี้ปกติไม่ได้ค้างครับ เออ นั่นแหละไม่ผิด มันจะไปผิดเรื่องอะไรพี่ สมมติพี่บีวีจ่ายไม่ไหวแล้วพี่บีวีขายออกไป แล้วแค่มาโดน แล้วหลังจากนั้น หลังจากขายสัก สามสี่ เดือนโดนโนติส พี่บีวีว่า เอ่อ ศาลเขาจะพิพากษาพี่ติดคุกไหมอะ คดีฉ้อโกงเจ้าหนี้อ่ะ โอ้โห ไม่ขนาดนั้นมั้งครับ เอามา เดี๋ยวผมถามก่อน พิมพ์มาผมถามก่อน ไอ้คำถามที่ว่าเนี่ย มีคนว่าเจ้าหนี้สามารถสืบทรัพย์ลูกหนี้ได้ย้อนหลังสองปีเนี่ย เอามาจากไหนฮะ เอามาจากไหน ถาม ผมอยากรู้ เอามาจากไหน ผมเนี่ย มีลูกค้าเนี่ยที่ ที่เป็นผู้ค้ำประกันลูกหนี้ธนาคารออมสินเนี่ย ไอ้คนกู้เนี่ย มันไปกู้แล้วให้ลูกค้าผมเนี่ยไปค้ำ ปรากฏว่าลูกค้าผมอ่ะแม่งโดนออมสินยึดทรัพย์ขายทอดตลาด แต่ไอ้คนกู้อ่ะแม่งลอยนวลเพราะมันโอนทรัพย์ออกไปออกไปหมดแล้ว ไอ้ลูกค้าผมก็บอกว่าทำไมมึงไม่ไปสืบทรัพย์มัน มันฉ้อโกงเจ้าหนี้เนี่ย มันโอนทรัพย์สินไปก่อนที่จะโดนฟ้อง ออมสินก็เลยบอกว่ามันทำเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาโอนไปก่อนที่จะมีโนติสหรือบอกเลิกสัญญา ผมไปทำอะไรเขาไม่ได้แล้ว เพราะเขาโอนออกไปก่อน แต่พี่ในฐานะผู้ค้ำไม่โอน ก็เลยโดน นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมไปเจอในเอาอีกแล้ว เจอใน Pantip ผมเคยบอกแล้วว่าไอ้ Pantip วันนี้ผมเพิ่งดุลูกค้าไปคนหนึ่ง พี่ขอร้องกับ Pantip พี่ไปอ่าน แม่งมั่ว คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูก มีคนเข้าไปตอบแบบถูกหลักการ ถูก ถูกต้องอ่ะ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยรู้เรื่องแต่สึกไอ้ สึกไอ้ <laughs> สึกเขาไปเขียน แล้วลูกค้าผมอะคุยกับผมสดิบสดีเข้าใจผมเสร็จเรียบ แล้วเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเสร็จเรียบร้อย สักพักหายไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์โทรมา คุณอู มีคนเขาบอกมาแบบนี้ ผมไปถาม พี่ไอ้คนที่พี่ไปคุยกับมันเนี่ย ที่เขาบอกพี่มาแบบเนี้ย เขาทำธุรกิจอะไร เขาทำอาชีพอะไร อ๋อ เขาก็ค้าขายธรรมดา แล้วเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง ผมก็ไม่รู้ อ่ะ แล้วพี่คิดว่าผมกับเขาอะ ใครมีความรู้เรื่องนี้มากกว่ากัน คุณอู๋สิ เออ อ่ะ แล้วพี่ไปเชื่อเขาทำไมอะ เขาเคยทำเหรอ แล้วผมถามว่าเขาเคยไปขึ้นศาลเปล่า ไม่น่าจะเคย อ่ะ แล้วมึงรู้ได้ไง นะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เชื่อผมเถอะครับนะ ผมพูดตามความเป็นจริง มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่แหมมีทรัพย์แล้วโอนออกก่อน ย้อนหลังไปสองปีมันจะบ้าหรือเปล่า มันก็ อื้อหือ ประเทศไทยอยู่ไม่ได้แล้วถ้างั้นน่ะ เอามาคุณเกียรติก้องถาม พี่บัตรเครดิตเพิ่มยอดขั้นต่ำที่ต้องจ่ายพี่คิดไงครับ คือเดิมมัน สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ คือเดิมต้องจ่ายขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ แล้วเขาลดให้ในช่วงโควิดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็จะกลับมา สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันก็จะย้อนแย้งกันกับคนที่เคย เคยพูดเสมอว่า เฮ้ย เนี่ย เป็นหนี้บัตรเครดิตไม่ลดหนี้เลยสักที เป็นหนี้มันมา สิบ ปี บัตรก็เป็นหนี้อยู่เท่าเดิม ก็เพราะคุณจ่าย แล้วคุณก็รูดมาใช้ แล้วมันจะหมดหนี้ได้ยังไงนะครับ เหมือนกันครับ ถ้าเราต้องจ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำนะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ มันอาจจะหนัก แต่ว่าโดยทั่วไปมัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถามว่าคิดยังไง ผมไม่คิดยังไงหรอกครับ <laughs> ไม่รู้จะคิดยังไง ก็ ก็เขาก็ช่วยเรามาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ เขาก็ต้องปรับขึ้นไปเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่รู้จะคิดยังไง ไม่มีคอมเมนต์ ไม่ ไม่ ไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยอ่ะ ก็แค่บอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่ ที่ควรต้องจ่ายอะครับ เพราะปกติควรจะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม โอเค วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ